เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ขอเชิญชมข่าวจากบวรสีมาอโศกค่ะ
ข่าวจากบวรสีมาอโศก ประจำวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มี หก ข่าวค่ะ ข่าวแรก ชาวบวรสีมาอโศก เก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวจากนาโป่งแดงและนาใจบุญสูง ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านสมณะ ศิษย์เก่า นักเรียนสัมมาสิกขา และชาวบวรสีมาอโศก รวมพลังช่วยกันขนข้าวจากนาโป่งแดง อำเภอขามทะเลสอ ที่เหลือจากน้ำท่วม ประมาณ สี่ ตัน และข้าวเปลือกจากนาใจบุญสูง อำเภอโนนสูง จำนวน หนึ่งคันรถหกล้อ นำมาตากที่สีมาอโศก ร่วมด้วยช่วยกันพลิก และกลับข้าวเปลือก จนข้าวแห้งสนิทอย่างทั่วถึง เก็บบรรจุข้าวลงในกระสอบ ชั่งน้ำหนักก่อนเก็บไว้ในโรงสีข้าว เพื่อบริโภคกันเอง ที่เหลือแจกจ่ายแบ่งปันต่อไป ตามคำสอนของพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ที่ว่า ข้าวไม่ใช่สินค้า ข้าวเป็นอาหารที่ต้องแบ่งปันกันกิน และตามคำตรัสของพระพุทธเจ้าที่ว่า อาหารเป็นหนึ่งในโลก และข้าวเปลือกเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง
ข่าวที่สอง สิกขมาศแสดงธรรมก่อนฉัน วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิกขมาศรินฟ้า นาวาบุญนิยม และสิกขมาศผาแก้วชาวหินฟ้า แสดงธรรมก่อนฉัน
ส่วนส่วนใหญ่เด็กเป็นพญาครุฑใช่เลย <laughs> สนุกสนานนะคะ เอ่อ ไม่นั่งหลับดับดิ่งนะคะ
ก่อนเดินทางไปเยี่ยม นิเทศ ติดตามการฝึกงานของนักเรียนอาชีวศึกษาราชธานีอโศก พร้อมกับคณะครูของโรงเรียน ที่ศูนย์กสิกรรมไร้สารพิษ วังน้ำเขียวตามพระราชดำริ เด็กๆและลูกหลานศิษย์เก่าสีมาอโศก มากราบสิกขมาศ และฟังธรรมพร้อมกับชาวบวรสีมาอโศกด้วยความอบอุ่น และด้วยความยินดีที่ได้พบปะสิกขมาศชาวอโศก ซึ่งสิกขมาศไม่ได้มาจำพรรษาที่สีมาอโศกนาน นับเป็นสิบปีมาแล้ว
ข่าวที่สาม ความเคลื่อนไหวและกิจกรรมของร้านมังสวิรัตินครราชสีมา ร้านมังสวิรัตินครราชสีมาเริ่มเปิดบริการหลังงานมหาปวารณา ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลุ่มจิตอาสาได้ทำการเหมาก๋วยจั๊บให้ลูกค้าได้รับประทานฟรี หนุ่มสาวจากบริษัทฮอนด้าตำบลหัวทะเลมาแวะรับบริการ น้ำผักปั่นจากพืชผักไร้สารพิษผลผลิตจากชุมชนยังคงเป็นเมนูยอดนิยม รวมทั้งสินค้าเพื่อสุขภาพในร้านใบหญ้า อาหารมังสวิรัติขายภายใต้หลักการค้าพาณิชย์บุญนิยมครบสี่ระดับ ตั้งแต่ขายต่ำกว่าท้องตลาด ขายเท่าทุน ขายต่ำกว่าทุน และแจกฟรี ลูกค้าสามารถตักอาหารเองเพื่อที่จะได้ประมาณตน ไม่ทานเหลือทิ้งเป็นการผ่านทรัพยากรโลก ล้างจานเอง ถอดรองเท้าก่อนเข้าร้านเป็นอัตโนมัติ ข้าวราดกับข้าวหนึ่งอย่าง รับประทานฟรี ข้าวราดกับข้าวสองอย่างในราคา ยี่สิบบาท ข้าวราดกับข้าวสามอย่างในราคา ยี่สิบห้า บาท ก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน หมี่กะทิ ให้ลูกค้าตักและประมาณด้วยตนเอง โดยจำหน่ายในราคาบุญนิยม เพียงชุดละ สิบห้า บาท สอบถามเส้นทางเพื่อรับบริการ โทร ศูนย์ สี่ สี่ สอง ห้า หก ศูนย์ หก ศูนย์ เปิดบริการในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา หกนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา หยุดในวันเสาร์และอาทิตย์
ข่าวที่สี่ ลูกหลานศิษย์เก่าบวรสีมาอโศก เรียนรู้การทำไม้กวาดทางมะพร้าว วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นช่วงปิดเทอมของเด็กๆ ลูกหลานศิษย์เก่าบวรสีมาอโศก จึงได้มาเรียนรู้การทำไม้กวาดทางมะพร้าวและเรียนศิลปะ กับคุณยายครูตุ่งฟ้าปลื้ม เพื่อใช้กวาดหยากไย่ในศาลา และช่วยกันกวาดศาลาแม้จะเป็นวันหยุดที่โรงเรียน แต่เด็กๆไม่หยุดที่จะเรียนรู้นอกกล่องนอกห้องเรียน เดินเยี่ยมชมการทำงานของผู้ใหญ่ในบวร การเด็ดผักของคุณยายติ๋ม คุณยายเจียม คุณยายสงัด การถางหญ้าในสวนสู้โควิด สิบเก้า ของคุณป้าเอื้ออภัย คุณป้าน้อย คุณลุงหมู ตัดแต่งต้นไม้ในยุค
ข่าวที่ห้า ตัดแต่งต้นไม้ในชุมชนสีมาอโศก วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม ช่างฝีมือตัดแต่งต้นไม้ เพื่อให้คงความสวยงาม มีร่มเงา ร่มรื่น ดูแลฟื้นพื้นที่สีเขียว ทำหน้าที่คล้ายรุกขกร หรือผู้เชี่ยวชาญในการดูแลรักษาตัดแต่งต้นไม้ ซึ่งต้นไม้ที่สูงแผ่กิ่งก้านมากมาย เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไฟฟ้าขัดข้อง เช่นเดียวกับกอไผ่ เถาวัลย์ สัตว์ และภัยธรรมชาติ เราจึงควรหมั่นตรวจสอบสายไฟ และตัดต้นไม้ให้มีความสูงไม่เกินมาตรฐาน กฟผ.หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อให้เป็นพื้นที่เมืองสีเขียวที่น่าอยู่อย่างยั่งยืนของมหานคร นครราชสีมา ที่มีประชากรประมาณ สองจุดหก ล้านคน มีพื้นที่ป่าประมาณ สองจุดสาม ล้านตารางกิโลเมตร คิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์
ข่าวที่หก ญาติธรรมเยี่ยมเยียนถวายสิ่งของแก่สมณะ คุณน้อยญาติธรรมปั๊มบางจากโคราช นำน้ำและยาเวชภัณฑ์มาถวายสมณะ วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณยายบุญช่วย ญาติธรรมเก่าแก่อายุ เก้าสิบ ปี แม่ของคุณหมึกวรรณพร มีบ้านอยู่ในชุมชนสีมาอโศก ได้มาเยี่ยมเยียนชาวสีมาอโศก และทำบุญ หลังจากกลับไปรักษาตัวและหายจากการเจ็บป่วย ขออนุโมทนาสาธุ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ
สาธุ